สิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยคือหนึ่งทำให้พวกเราเข้าถึงบริการอย่างทั่วหน้านะครับอันที่สองเนี่ยประเด็นที่สองก็คือช่วยป้องกันการล้มละลายจากการรักษาพยาบาลอันที่สามเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าระบบสุขภาพเนี่ย บัตรทองเนี่ยทำให้ระบบสุขภาพมันเท่าเทียมการจะพัฒนาบัตรทองเราจะพัฒนายังไงแล้วจะทำยังไงให้เราในฐานะ ของประชาชนหรือในฐานะผู้ป่วยเนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงบริการสิ่งที่สำคัญเลยคืออยากให้สปสชเนี่ยครับ ช่วยทำให้พวกเราเนี่ยเข้าถึงบริการ ในการรักษาพยาบาลและก็เรื่องยานวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย ในทุกมิติแล้วได้เร็วขึ้น ถามว่าทำไมเราต้องการ เข้าถึงการรักษาจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้ครับเราสามารถเข้าถึงการรักษา นะครับแต่เพียงแต่ว่ามีโรคบางโรคที่เป็นบางกลุ่มที่อาจจะเข้าถึงบริการเนี่ย ได้ไม่ครบถ้วนยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม rare disease ด้วยปัจจุบันนี้ rare disease หรือว่ากลุ่มโรคหายากนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคัดกรองเรื่องการวินิจฉัยนะครับเรื่องการรักษาพยาบาลเรื่องยาเรื่องระบบส่งต่อหน่วยบริการรองรับแพทย์เฉพาะทางอันนี้ครับเราจะเห็นเป็นประเด็นปัญหากับเขาอันนี้เราจะทำยังไงให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้สามารถเข้าถึงการรักษาในเบื้องต้นได้เรื่องยาเรื่องนวัตกรรมด้านยาในการรักษาพยาบาลเราต้องบอกว่าตัวนวัตกรรมเรื่องยาเนี่ยของกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้ด้วยปัจจุบันนี้ ยาบางตัวมีอยู่ในประเทศแต่ไม่ได้อยู่ในบัญชีส่วนหนึ่งเนี่ยครับมันทำให้เขาไม่สามารถเข้าถึงยาได้ประเด็นที่สองสิ่งที่พวกเราเจออยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องระบบส่งต่อ ปัจจุบันนี้ต้องให้มันง่ายขึ้นไม่ใช่ให้มันซับซ้อนนะครับถามว่าระบบส่งต่อหรือใบส่งตัวเนี่ยด้วยปัจจุบันเนี่ย ถามว่ามันเป็นปัญหากับพวกเรามากไหมเราบอกได้เลยว่ามันเป็นปัญหามากคนที่อยู่ในกทมเนี่ยมันเป็นปัญหาว่าเดินทางเนี่ยไปถึงหน่วยบริการแล้วถูกหน่วยบริการเนี่ยเขาเรียกว่าจำกัดไว้ว่าเนี่ยคุณมาเนี่ยเวลานี้ ไปถึงเวลานี้แล้วก็จำกัดด้วยว่าจำนวนยี่สิบคนไปเป็นคนที่ยี่สิบเอ็ดไม่ได้หมดคุณได้สิทธิ์แค่นี้คุณต้องกลับมาเริ่มต้นวันใหม่วันใหม่ไปไม่ทันก็เจอปัญหาเหมือนเดิมอีกอันนี้ครับมันทำให้เราซับซ้อนเสียค่าใช้จ่ายเสียเวลาในการเดินทางอันนี้เป็นปัญหาสำคัญที่พวกเราเจอนะครับแต่ถามว่าใบส่งตัวเนี่ยพวกเราต้องการไหมเราต้องการเพราะว่าใบส่งตัวเป็นข้อมูลทางการแพทย์ที่จะต้องเอาไปให้หน่วยบริการทำการรักษาต่อไปแต่ทำยังไงเราจะลดขั้นตอนไม่ให้มันทับซ้อนอันนี้เรา เราอยากให้ทำอันที่สามอยากให้มีช่องทางการสื่อสารระหว่างสปสชและก็โรงพยาบาลเนี่ยครับเป็นระบบออนไลน์หรือว่า call center ที่มันใช้ได้จริงและแก้ปัญหาให้คนไข้ได้จริงปัจจุบันเนี้ยมันใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วมันก็แก้ปัญหาไม่ได้จริงประเด็นที่สี่การที่มีจุดบริการใกล้บ้านใกล้ใจเนี่ยครับรวมถึงช่องทางการสื่อสารในการเข้าถึงในด้านต่างๆเนี่ย มีคลินิกใกล้บ้านใกล้ใจแต่เราเข้าไม่ถึง เพราะว่ามันมีประเด็นปัญหาซับซ้อนในกระบวนการและก็กลไกต่างๆที่มันทำให้พวกเราเนี่ยเข้าถึงยากแล้วการสื่อสารเนี่ยโทรไปติดรับสายแต่แก้ปัญหาให้เราไม่ได้อันนี้เป็นโจทย์ที่ทำให้พวกเราเนี่ย ที่จะต้องมาวิ่งแก้กันเอง มาถึงมาถึงแม้แต่ตลอดหน่วยงานตรงกลางบางทีก็แก้ปัญหาไม่จบอันนี้คือสิ่งที่พวกเราเจอนะครับ อีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญแล้ว เห็นปัญหาที่พวกเราเจอกันอยู่ยกตัวอย่างเช่นให้สิทธิประโยชน์ใหม่ๆของสปสช นะครับ สิทธิประโยชน์ใหม่ๆเนี่ย ให้มาเนี่ยให้มาเรื่อยๆให้มาเยอะเลย จริงๆแล้วมันใช้ได้จริงไหมยกตัวอย่างเช่นบัตรประชาชนใบเดียวมะเร็งไปทุกที่มันใช้ไม่ได้มันก็เลยต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อันนี้ครับสิทธิประโยชน์ใหม่ๆเนี่ยที่ให้มาแล้วเนี่ยมันต้องใช้ได้จริง แล้วก็อยากให้สปสชเนี่ยครับ มีการติดตามนะครับในตัวสิทธิประโยชน์เนี้ยว่าคนไข้เนี่ยใช้ได้จริงไหมนะครับแล้วเขาเข้าถึงบริการได้จริงไหม ส่วนที่สำคัญที่สุด มีสิทธิประโยชน์ใหม่แล้ว ผู้ป่วยคนไข้ญาติ ต้องไม่มีการถูกเรียกเก็บเงินส่วนต่างหรือในส่วนการรักษาทุกกรณี ยกเว้นยานอกบัญชียาหลัก แต่ถ้าเป็นยานอกบัญชียาหลักยานั้นถ้าแพทย์สั่งแล้วช่วยชีวิตให้คนไข้มีชีวิตรอด อันนี้ครับต้องมาดูในรายละเอียดว่าสปสชเนี่ยสามารถช่วยได้ไหมสนับสนุนได้ไหมเราไม่ใช่ว่าทุกอย่างเข้าไปแล้วเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ผมบอกได้เลยตัวผมเองเนี่ยถ้าเข้าไปโดนแบบนี้ผมก็ไม่อยากเข้าไปสู่กระบวนการรักษาเพราะว่าระบบมันมีรองรับกองทุนมีรองรับเพราะระบบบอกแล้วว่าช่วยให้พวกเราทุกคนเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียมแล้วช่วยป้องกันการล้มละลายจากการรักษาพยาบาลถ้าเป็นแบบนี้ มันก็จะทำให้เราล้มละลายถ้ามันมีการถูกเรียกเก็บตังค์ครับ